สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยวด้านหลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลคูโบต้านะครับ เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม นี่นะครับ คูโบต้า RT100 นะครับ RT100 พัดนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทำเฉพาะสีนิดหน่อยนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยครับ เฉพาะสีนะครับ แต่ด้านในก็เดิมๆนะเดิมๆนะครับผม นี่ครับเครื่องเดิมๆนะครับ RT100 นะครับ RT100 ครับ เดิมๆมือสองนะครับ ราคาเครื่องนะครับ22,500 บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยว มาลองเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวช่างเขาลองนะครับ เดิมๆนะครับ มือสองนิ่งๆนะครับ คูโบต้าแค่นี้ครับ เนี่ยครับนิ่งๆเลยครับดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าใสๆครับ อันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่ไฟหน้า เปลี่ยนให้ลูกค้าบนเรื่องเดิม เปลี่ยนที่บอกเปลี่ยนบอก
เปลี่ยนไหม
อ๋อ ชุดไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับชุดนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เสียงนิ่งๆเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ คูโบต้า RT100 นะครับ RT100 พัด มือสองนะครับมือสอง
ได้โมเล่ไหม
มีมูเล่ให้ด้วยนะครับ 22,500 บาทนะครับ รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ทางร้านรับประกันให้3 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณ3 เดือนนะครับ นี่ครับ เครื่อง ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เครื่องเดิมๆเลยครับ ทางร้านทำเฉพาะสีให้แล้วก็เปลี่ยน ไฟหน้าให้นะครับนี่ครับ สนใจนะครับ เครื่องคูโบต้านะครับ นี่ครับมือ2นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 081-120-6955 นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ